สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะพามาดูลักษณะข้าว อายุ 67 วันนะครับ เป็นกข61นะครับ หรือข้าวอายุสั้น ถามว่ากข61กับ ข้าวไก่ทองคำ89เนี่ยคือพันธุ์เดียวกันไหมผมก็จะตอบอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นคนละพันธุ์นะครับ แต่ตีทะเบียนหรือว่า เป็นข้าวที่พัฒนามาจาก61นะครับ ดีกว่า61ตรงไหน1เลยนะครับระแงถี่ นะครับ2เมล็ดเยอะ นะครับ3ได้ น้ำหนักต่อไร่ต่อเกวียนสูงกว่า61นะครับ สูงกว่าก็61เนี่ยสูงสุดจะแค่1เกวียน20ถังนะครับแต่ไก่ทองคำอาจจะไปถึง1เกวียน30 1เกวียน40นะครับได้สบายๆนะครับหรือ1เกวียน20เนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองพิจารณาเลือกใช้ดูนะครับเลือกเอามาลงนาเอามาใช้ดูเป็นข้าวอายุสั้นเหมือนกข61นะครับ แต่ ข้อเสียของเขาก็แค่เม็ดอาจจะเล็กกว่ากข61นะครับอันนี้ก็คือลักษณะนะครับ ที่กข61นะครับอายุ67วันก็เพิ่งจะเริ่มมีเมล็ดนะครับหรือว่าเพิ่งจะเริ่มมีน้ำนมเข้าเมล็ดนิดหน่อยนะครับยังออกไม่หมดบ้างก็มีนะครับ ก็ปัญหาตอนนี้ที่ผมอยากจะให้ทุกท่านระมัดระวังนะครับก็คือหนอนม้วนใบนะครับ หรือ พูดอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับข้าวระยะที่เห็นนี่คือผมฉีดอาโมเล่หรือรอบสุดท้ายไปแล้วนะครับหรือฉีดยารอบที่6หรือรอบที่7เนี่ยรอบที่เร่งงวยเร่งสวยนะครับหรือเร่งแป้งเร่งน้ำนมเนี่ย รอบสุดท้ายไปแล้วนะครับก็คือรอบที่6ถามว่าเราจะฉีดอีกได้ไหมนะครับก็ตอบตรงนี้ว่า เราจะฉีดอีก ได้ก็ต่อเมื่อเราฉีดไปแล้วแล้วพบว่ามีหนอนม้วนใบยังเข้าระบาดหนักอยู่นะครับมีลักษณะเชื้อราคอรวงนะครับเพี้ยไฟ นะครับหรือไม่ใช่เพี้ยไฟนะครับเพี้ยกระโดดหรือโรคลาหลุมลายุบหรือแปลงนาดูแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อรู้สึกเหมือนจะมีแมลงรบกวนนะครับเราก็จะถึงฉีดยาซ้ำได้นะครับ ในการที่เราจะฉีดซ้ำครั้งนี้นะครับ เพื่อการที่ให้ข้าวเมล็ดเต่งเมล็ดเต็มด้วยแล้วก็ได้ดีได้น้ำหนักหรือได้เมล็ดที่ดีกว่าเก่าก็ให้ใส่ปุ๋ยเกล็ดไปทุกครั้งนะครับหลังจาก ข้าวที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือข้าวที่กำลังจะเข้าเมล็ดเข้าน้ำนมนะครับมันจะดูเป็นดวงดวงโดโดเดเดอยู่นะครับหรือยังออกไม่เสมอบ้างนะครับนี่เห็นไหมครับข้าวยังมีเมล็ดที่ไม่เต็มนะครับหรือว่ายังไม่งวยหรือว่ายังไม่เหลืองเป็นข้าวที่เพิ่งออกมานะครับถ้าจากภาพที่เห็นนี่ก็เป็นกข61นะครับอายุ67วัน ถามว่าฉีดอะโมเล่ได้ไปกี่วันก็ 3-4 วันนะครับหรือ 2-3 วันแล้ว ลักษณะที่เห็นก็คือยังไม่งวยยังไม่เหลืองนะครับ เห็นไหมครับว่าสภาพที่เราทำข้าวใน ฤดูหนาวมาสู่ฤดูร้อนเนี่ยลักษณะข้าวเนี่ย จะไม่สวยไม่งวยแล้วก็ไม่ได้ดูดีเหมือนเราทำหน้าฝนนะครับหรือทำหน้าหนาว หน้าหนาวกับหน้าฝนเนี่ยจะเป็นฤดูของเขานะครับทำยังไงก็จะได้เกินไร่เกินนาหรือว่าข้าวได้เต็มเมล็ดเต็มหน่วยหรือได้ถึงความปูด ความสวยนะครับ ของเมล็ดนะครับความเต่ง เพราะว่าไนโตรเจนจากอากาศกับดินมันเยอะนะครับ ส่วนถ้าเราทำนอกฤดูเนี่ยอย่างเช่นฤดูเมษามีนาเมษาหรือว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวในฤดูหนาวไปแล้วเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมเก็บเกี่ยว5451ไปแล้วเนี่ยแล้วเรามาทำในฤดูเนี้ยข้าวก็จะมีลักษณะเหมือนที่พวกท่านเห็นนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่อันนี้ก็ลักษณะหมาเหยียบนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นแป๊บหนึ่งโอ้โหหมดครับเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้นะครับเนี่ย ข้าวก็จะจมน้ำนะครับไม่ต่างอะไรกับ โดนฝนโดนลมแหละครับ ก็ต้องทำใจนะครับพูดไปก็เหนื่อยไหนจะนกไหนจะหมาไหนจะหนู นะครับก็สู้ต่อไปนะครับชาวนา เนี่ยดูนะครับรอยเหยียบรอยย่ำ ก็มาต่อนะครับมันจะไม่ได้สวยไม่ได้ดีไม่ได้งามเหมือนที่เราทำในฤดู หนาวหรือฤดูฝนนะครับผลผลิตมันอาจจะลดลงเพราะว่าผมจะบอกเสมอนะครับใครที่ทำมีนาเมษาเนี่ยให้ระมัดระวังด้วย เรื่องปัญหาอากาศร้อนจัดนะครับข้าวอาจจะผสมเกสรไม่ติด นะครับเมล็ดก็อาจจะไม่งวยไม่เต่งไม่สวยนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้อายุ67วันนะครับลักษณะก็ อาจจะได้ดังภาพที่พวกท่านเห็นนะครับหรือว่ามันอาจจะสวยอาจจะเด่ขึ้นดีกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องดูต่อไป นะครับ ตอนนี้ที่ผมอยากจะให้เฝ้าระวังไว้นะครับหลังจากที่เราฉีดยาไปแล้วสิ่งที่เราควรจะเฝ้าระวังก็คือหนอนม้วนใบนะครับ ลาหลุมนะครับลายุบ หรือว่าลาคอลวง และอีกตัวสำคัญก็คือเพี้ยกระโดดนะครับ มันแหวกใต้โคนไว้นะครับแหวกใต้โคนก็อย่างเช่นเราดูว่าตรงไหนงามๆนะครับนี่เดี๋ยว อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับสมมุติว่าตรงนี้มันงามนะครับก็ไปแหวกดูอย่างนี้เลยนะครับนี่ แหวกใต้โคนอย่างนี้ดูนะครับเนี่ย ดูว่ามันจะมีเพี้ยกระโดดไหมเนี่ยสรุปว่ามีนะครับเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ เราก็ต้องดูว่ามันมีเยอะไหมนะครับ ถ้ามีตัว2ตัวเนี่ย เราฉีดยาไปแล้วเนี่ย ก็ให้มันดูก่อนนะครับว่าหลังจาก7วัน10วันเนี่ยมันมีลักษณะมาอีกไหมนะครับ ถ้ายังมีตัวยังมีลักษณะก็ฉีดซ้ำได้นะครับ เราฉีดซ้ำได้ทุก 7-10 วันนะครับโดยเฉพาะเพี้ยกระโดดนะครับ แล้วหลังจากที่เราฉีด เพี้ยกระโดดแล้ว นะครับหรือเรากำลังจะฉีดเพี้ยกระโดดสมมุติว่าเพี้ยกระโดดเราเอาไม่อยู่ใช่ไหมครับเราจะฉีดเพี้ยกระโดดลงไปอีกรอบหนึ่ง ผมก็จะบอกงี้ว่าก่อนเราจะฉีดเพี้ยกระโดดเนี่ย ให้ใส่ปุ๋ยเกล็ดลงไปด้วยเลยนะครับเพื่อจะได้เร่งน้ำหนักเร่งเมล็ดที่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหรือแปลงนาบางจุดที่มันไม่ได้มีปัญหาก็สามารถใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับหรือใส่ฮอร์โมนลงไปได้เลยเพื่อเร่งให้ข้าวมีน้ำหนักเมล็ดเต่งเมล็ดฉ่ำเมล็ดได้ดีขึ้น นะครับอย่าไปกลัวอย่าไปกังวลนะครับว่าฉีดปุ๋ยเกล็ดแล้วจะเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่านะครับเพราะว่าข้าวระยะเนี่ยกำลังเป็นระยะที่สร้างน้ำนมนะครับสร้างเมล็ด นะครับ อันนี้ก็พื้นที่ทั้งหมดก็11ไร่นะครับ หรือ10ไร่3งานนะครับหรือ11ไร่ดีดไป11ไร่กัน นะครับเพราะว่าหักลบหัวคะนาแล้วก็เนี่ยที่นะครับเนี่ย ดูครับเนี่ยที่ผมอยู่อีกฝั่งของคูเนี่ยนะครับเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของคูเนี่ยนะครับ ก็ดูที่เลยครับเนี่ยมันเป็นเราทำเป็นคูเป็นถนนไงครับเราเพื่อไม่ให้แก้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ อันนี้ก็เป็นกข61นะครับอายุ67วัน ในช่วง หน้าร้อนนะครับหรืออาจจะไปเกี่ยวช่วงประมาณเมษานะครับน่าเดี๋ยวดูอีกทีประมาณ10เมษาหรือ 11-12 เมษานะครับน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าอาจจะเกี่ยวก่อนสงกรานต์หรืออาจจะปล่อยให้ไปเกี่ยวหลังสงกรานต์นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อน ก็ พามาเดินชมนะครับแล้วก็พูดคุยว่าเราควรจะระวังอะไรนะครับก็อย่างที่บอกว่าแหวกโคนต้นให้ดีนะครับช่วงบ่ายๆก็ระวังเพี้ยกระโดดนะครับแล้วก็หนอนม้วนใบนะครับเชื้อราส่วนใหญ่อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย เชื้อราจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาก็หนอนม้วนใบกับ เพี้ยนะครับเพี้ยกระโดดหนอนม้วนใบนะครับบัว หรือว่าพวกแมงซิ่งเจาะคอรวงมั่งเจาะเมล็ดมั่งทำให้มันฟอมั่งขาวมั่งหรือว่ามีรวงขาวปะปลายหรือว่ามีไข่หนอนที่เราฉีดไม่อยู่มาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ ข้าวที่ผมบอกว่ามีกกนะครับหญ้ากกหรือหญ้าแห้วหมูเนี่ยขึ้นตามทิวตามทางร่องนะครับที่ผมนับได้6เกาะ1 2 3 4 5 6ตอนข้าวออกมาเนี่ยมันก็จะกบนะครับคือหญ้ากกมันก็ช่างมันนะครับเราอย่าไปสนใจถ้าเราคุมไม่อยู่ภายในช่วง30วันเนี่ยหรือว่า20วันเนี่ย หรือพูดง่ายๆ25วันหรือใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วเนี่ยเราคุมหญ้าไม่ไหวเนี่ยปล่อยเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปฉีดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ วิธีจะกำจัดกกกำจัดแห้วหมูให้อยู่เนี่ยก็คือการหมักน้ำกวนน้ำนะครับกวนหมักกวนให้มันดีนะครับแล้วมันจะ หมดนะครับ มันจะเน่ามันจะเปื่อยยุ่นนะครับ หรือย่อยลงไปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็บอกก่อนนะครับ ว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับ ตอนช่วงที่ข้าวกำลังอัดเมล็ดข้าวแป้งนะครับข้าวน้ำนมนะครับ เป็นช่วงที่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ ต้องมีน้ำยิ่งน้ำเยอะเท่าไหร่ยิ่งวิทย์อัดใส่เข้าไปเลยครับ อย่าไปปล่อยชื้น หรือว่าปล่อยแค่เฉาะแฉะเลยนะครับ ลมโกกลมพัด 3-4 ทีแดดอย่างนี้ก็หมดแล้วนะครับ แห้งไม่เหลือนะครับ นี่ก็คือลักษณะข้าวที่ อยู่ริมคันนานะครับยังออกไม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันแค่เฉาะแฉะหรือชื้นนะครับทำให้อย่างที่ผมบอกว่าข้าวมันก็ยังออกไม่หมดนะครับ ยังออกไม่หมดดี เพราะว่าอากาศมันแปรปรวนนะครับ เดี๋ยวร้อน ก็เดี๋ยว มาดูผลผลิตกันอีกทีนะครับ ว่าจะได้ดีไหมในช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ พาพูดคุยนะครับเดินดูบรรยากาศ แล้วก็ฝากเตือนสิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับข้าวระยะนี้นะครับ หรือระยะออกรวง โน้มรวง สะสมเกสร ไม่ใช่นะครับ ออกรวง ตากเกสรนะครับ สะสมเมล็ดนะครับ หรือว่าเริ่มโน้มรวง เริ่มสะสมน้ำนมเนี่ยระวังเพลี้ยกระโดดนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องการขาดน้ำ เพลี้ยกระโดดนะครับ แล้วก็หนอนม้วนใบ พวกซิ่ง พวกแมลงปากเจาะนะครับ ต่างๆ ก็ฝากท่านที่ดูคลิปนะครับ แล้วก็ติดตามมาก็ให้ระวัง ท่านไหนที่จะทำในเดือนมีนาเมษาเนี่ย ก็ให้คิดคำนวณน้ำให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำนะครับว่าน้ำเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอก็อย่าเสี่ยงนะครับ ใช้โดยการเอาเวลาตรงนั้นน้ำที่เหลือตรงนั้นวิทย์ ล่อหญ้าล่อข้าวดีดนะครับ ข้าวเด้งดีกว่าไหม นะครับ ใช้การบำรุงดิน เหมือนที่ผมบอกว่าพลิกโอกาสนะครับพลิกโอกาสในช่วงเวลาที่เราพักหน้าดินเนี่ย นะครับ มากำจัดข้าวดีดดีกว่าไหมแล้วก็ใส่ขี้หมูขี้งัวบำรุงดินดีกว่าไหมก่อนที่เราจะมาทำข้าวแล้วก็มีแต่ข้าวดีดนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ